ต่อไปเป็น บท ระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้ท่องในวันครูนะคะ อ่ะเชิญเลยค่ะ เดี๋ยวครูก็ช่วยด้วย
ปาเจ ราชริยาโหนุติ คุณุตตรานุสาสกา
ข้า ขอประนมการกาภูมิ อภิวาทนา การ กราบคุณ อาดุล คุรุประทาน หิตาเธอ ทวีสัน สิ่งสม อุดม คติประพฤติ นรยึดประคองทัน ครูชี วิธี ทุสา นั้น อนุสาสน์ประภาสอน ให้เรื่องและเปลืองปริวิชา นาตรการสถาพร ท่านแจ้งแสดงนิติบวร นุสยน ยุบลสาร โอบเอื้อและเจือ คุณวิจิตร ธานุสิทธิ์นิรันดร์การ ไป เบื่อ ก็เพื่อ ดารุณชา รู้ฉลาดประภาส ผิดเอา บาปบุญ ก็สุนทาราทะเล ธุระแจ้งประจักษ์ครัน เพื่อสิทธิสาริต คติจารัน มานาเถิดพาดุงธรรม ปวงข้า ประดานิการสิ สยาคี ระลึกคำ ด้วยสัตสบัตกมาลน้ำ อนุสรณ์พระเดียงคุณ โปรดอวยสุพิษ ภาระเน อดิเรกเพราะแรงบุญ ส่งเสริมเฉลิมพาหุราสุน ทาราศี เสมอเทิน
ปัญญาวุฒิกเรเต เต ทินโนวเท นามามิหัง
โอเค